So good to me. We.
วันนี้เรากินทาโก้นะคะ คุณย่าก็เริ่มกินไปแล้วนะคะเอ่อ thumb up thumb up <laughs> คุณย่าทาน appetizer หมดแล้วนะคะ ทุกคนวาเลนไทน์ทำหน้าที่แทนสามีนะคะ นี่คุณย่าก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
Just so I could read the menu, you know.
ทุกค นวันนี้ก็วันวาเลนไทน์นะคะ เราก็สวัสดีวันวาเลนไทน์ทุกๆคนนะคะ เก่าใหม่เพื่อนทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ พี่ปาจะพาคุณย่าไปทานข้าวนะคะ ในวันวาเลนไทน์ทำหน้าที่แทนสามีนะคะ นี่คุณย่าก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ Hi Mom, say hi to everyone. Happy Valentine Day.
Hi, happy Valentine's Day.
<laughs> แล้วก็อ่าจะพาคุณย่าไปทานข้าวในวันวาเลนไทน์สามีอ่ะไปด้วยไม่ได้ เพราะว่าสามีทำงาน เนาะ
Did they did they celebrate uh Valentine's Day?
Yeah, Mom, in the twelve hour ahead in Thailand. Valentine before hour ทำหน้าที่แทนสามี วันนี้สามีทำงานนะคะ แล้วก็อ่านอกจากทำงานแล้วสามีก็จะอ่าจะไปหาหมอไปหาอ่าหมอฟันตอนประมาณเที่ยงวัน พี่ปาก็เลยต้องต้องทำหน้าที่แทน เราก็เลยไม่ได้ไปทานข้าวด้วยกันทั้งสามคน อือ You good though.
Yeah,
Good with driving.
but uh, everything's so new.
Mm-hmm. And now easy because the world can see what you're doing
That's right. <laughs>
right now. Now. <laughs>
No secrets.
uh, no, not secret on the world. <laughs>
<laughs>
Yeah, we go to see you at the restaurant, right?
Oh, yeah.
Tell the world. We
I hope we can get a table.
see. <laughs>
I bet it's going to be crowded.
Uh, not sure yet. We'll see. เรามาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถเอาย่าลงก่อน
Yeah.
แล้วพี่จึงจะไปจอดรถได้นะคะ เราไม่อยากให้ย่าเดินไกลนะคะทุกคน เดี๋ยวจอดรถตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาย่าลงก่อนนะคะ
I wait for you. Oh,
โอเค เอาเอาคุณย่าลงก่อนนะ
yeah.
หลังจากเอาคุณย่าลงแล้วพี่ก็ต้องไปหาที่จอดรถก่อนนะคะ เราจอดรถเสร็จแล้วเดินไปหาคุณย่าทุกคนค่ะ คุณย่าบอกว่า <laughs> ไม่มีความลับอีกแล้วใช่ไหมบนโลกใบนี้ <laughs> เนี่ยค่ะก็
Millions of
อ่าย่า
I think there are a lot of
เข้ามาข้างในแล้วค่ะเรามาทานข้าวกันค่ะทานกลางวันเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันข้างในร้านอาหารกันเลยนะคะ
It's so good to me.
Happy Valentine Days.
Yes, dear. Wee. <laughs>
เป็น appetizer นะคะทุกคนค่ะ ก็จะมีขนมปังนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น crab ball นะคะ
Oh.
เป็นปูปูที่มันเป็นก้อนๆ วันนี้เลยเราสั่งปูอย่างนี้เป็น main อาหารให้ย่าอันหนึ่ง แล้วก็เอามากินเป็น appetizer อันหนึ่งนะคะคุณย่าทาน appetizer หมดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> สเกลี้ยงจานเลยค่ะโอ้มาเดิมไปเลยวันนี้เรากินทาโก้นะคะ คุณย่าก็เริ่มกินไปแล้วนะคะ How was it, Mom? เอ่อ thumb up thumb up คือเราสั่งมาแล้วเราแชร์กันนะคะ คุณย่าอย่างชอบเลยค่ะ วันนี้พี่ปากินทาโก้นะคะ หน้าตาน่าทาน ทาโก้ปลาย่างนะคะ อืม <laughs> ทาโก้ปลาย่างเขาก็จะมีนี่ค่ะ ถั่วดำนะคะ แล้วก็มีข้าว ข้าวคลุกเนยมาค่ะนะคะทุกอย่างน่าทานมากค่ะ แล้วเรากินข้าวเสร็จแล้วเราไปเจอกันข้างนอกนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะกำลังจะพาย่ากลับบ้าน ตอนนี้ย่าก็ได้มาที่นี่ไปแก้วหนึ่ง ค่อนข้างจะเป๋เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ปาจะเอาย่ามานั่งรอตรงนี้ แล้วพี่ปาจะไปเอารถนะคะ ทุกคนคุยไปคุยมาพี่ปาหลงทาง หารถไม่เจอรถพี่อยู่ไหน มีใครรู้มั่ง ตามหารถอ้อรถพี่อยู่นู่น <laughs> ไปมาอ่ะรถจอดเหมือนกันค่ะ รถเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็พี่ก็อ่านปลดล็อกรถเสร็จแล้วไปเปิดประตูรถผิดค่ะ เปิดรถผิดคันคนสุดท้ายไปดึงอ่ะทำไมดึงไม่ออกเพราะเฮ้ย
Oh, there. Got it.
กินมาร์ตินี่แก้วใหญ่ไป Happy Valentine Days.
There we go.
โอเค
<laughs>
ตอนมานะ คะ
There we are.
ตอนมาแกก็พอจะช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ พอขากลับก็คือ เรา
Well, they do a good job in there.
Thank you ขากลับเราต้องช่วยเหลือแกให้ได้มากที่สุด
Yeah.
เพราะว่าแกดื่มเข้าไปนะคะ ทุกคนนะคะ ก็คือเราห้ามแกไม่ให้ดื่มไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นความสุขของ
Look at all these cars. My gosh.
Yeah, day for lunch
Oh my, wait, wait till dinner.
Valentine Days, Mom.
That'll be wild.
Yeah นี่แหละค่ะก็คือมันเป็นความสุขของคนแก่เนาะเราก็อยากจะพาแกออกจากบ้านบ้างในบางโอกาสเนาะค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจของวันวาเลนไทน์เดย์ของพี่อีกหนึ่งวันที่ดูแลคุณแม่ด้วยการพามาทานข้าวนะคะทุกคน
Whee.
มาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนค่ะก็ <laughs> คุณย่าเขาก็ค่อนข้างจะดีใจ ที่เราพาเขาไปทานข้าวเนาะก็มันเขาก็จะพูดว่า เธอคิดว่ายังจะมีคนหนึ่งร้อยกับจะหนึ่งปีแล้ว มีโอกาสออกนอกบ้านไปกินข้าวเหมือนเหมือนฉันไหมแกก็แกก็ถามอย่างนี้เนาะพี่ก็เลยบอกว่า อ่าก็คงจะมีน้อยแล้วแหละ แกก็เลยบอกว่าแกน่ะค่อนข้างจะเป็นคนแก่ที่โชคดี ถึงจะไม่มีลูกผู้หญิง แต่ก็มีลูกสะใภ้ที่ ที่น่ารักแล้วก็ อ่า ดี ถึงบ้านก็ได้ดอกไม้จากสามีนางซื้อมาตั้งเมื่อวานละมั้งคิดว่า <laughs> ก็จะช้ำนิดหนึ่งเพราะนางซื้อไม่ซุกไว้ใน ใน closet พี่ก็ไม่เห็นเนาะก็วันนี้ก็พี่ปาคงไปแล้วนะคะ ก็ Happy วาเลนไทน์เดย์ ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe นะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันโอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย